นะคะทีนี้มาดูพันธะโควาเลนต์นะคะ ที่ผ่านมาเราพูดถึงไอออนิกไปแล้วไออมาจากไอออน
น่าจะมีความ แปลกให้เราตอนนี้ที่เคยอยู่
เกิดจากไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบหรือโลหะกับอโลหะ
สมมติว่าเราชอบดู หนังต่างๆเราจะเห็นชนเผ่า
นะคะทีนี้
ต่างๆที่เรารู้สึกว่าไกลตัวเรามากเลยเรารู้สึกว่าเอ๊ะในชีวิตหนึ่งอะเราจะไปเป็นตัวละครที่อยู่ใกล้กับ
มาถึงพันธะภายในโมเลกุลชนิดที่ 2ก็คือพันธะโควาเลนต์ ให้เธอสังเกตที่ชื่อของมันนะ
ชนกลุ่มน้อยกลุ่มนั้นกลุ่มนี้หรือเปล่า
มันจะมีคำว่าโคกับคำว่าวาเลนต์
แต่เราก็ไม่เคยพาตัวเอง
คำว่าวาเลนต์เนี่ยนักเรียนคุ้นๆมาแล้วก็คือวาเลนต์อิเล็กตรอนถูกต้องไหมคะส่วนคำว่าโคเนี่ยมันมาจากภาษาอังกฤษคือ
ใกล้ชนกลุ่มน้อยกลุ่มนั้น พอเราไปเจอพวกเขาเราจะรู้ว่า ความมีน้ำใจแล้วก็การแบ่งปันของพวกเขา อ่ะ
co co แปลว่าร่วม
มันสะอาดมากๆเพราะว่าเขา
นะแปลว่าแชร์ มา co กัน
จะโดนสิ่งเจือปนจากสังคมเมืองน้อยมากกว่าเราเยอะ
เรามาทำงานเรามา co กันเรามาแชร์กันมาแบ่งงานกันก็คือเรา
ทำให้เรารู้สึกว่านี่มันเป็น
แบ่งอะไรก็แล้วแต่ให้มันเท่าๆกัน
วัฒนธรรมของคน
เพราะฉะนั้นคำว่าโควาเลนต์ก็คือเอา
ยุคก่อนที่พ่อแม่เราเล่าให้ฟัง เขาค้นหามันได้
วาเลนต์อิเล็กตรอนมาแชร์กันหรือเอามาร่วมกันนั่นเอง
ความรู้สึกเนี้ยมันยังมีอยู่ ในคนรุ่นนี้
นะคะทีนี้มาดูความหมายของมัน
มันเป็นสิ่งที่
มาดูความหมายของมันก่อน
พาผมรู้ในโลก
นะคะเอาแบบง่ายๆก่อน
ในด้านความรู้สึกบางทีเราไม่ได้พาตัวเองไปแต่ผมบอก
พันธะโควาเลนต์หมายถึงอะไร
ภาคหน้ามันไม่ต้องวิว
พันธะโควาเลนต์หมายถึงแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม
work มากแต่ว่าวิวในความรู้สึกว่าเราเห็นแบบ
นะคะที่มีการใช้วาเลนต์อิเล็กตรอน
เขา ตั้งใจขนาดนี้เลยเหรอเขารู้ว่าเราตัวใหญ่
ร่วมกันเห็นไหมความหมายก็จะสอดคล้องกับชื่อของมันคือโควาเลนต์
เขาเห็นเราเข้ามาในบ้านเขาทำกับข้าวมาเขาเลือกที่จะให้เรากินมากกว่า
นะคะ ทีนี้พันธะโควาเลนต์มันเกิดจากธาตุอะไร
เขาหวังดีอะไรกับเรามากเขาได้รู้ว่าเราเป็นใคร
เกิดจากอโลหะ
เขารู้ว่าเออเรามาคนนี้ตัวเล็กหน่อยอายุน้อยเขาแคร์เรื่อง
กับอโลหะ อโลอโลโควาเลนต์จำแบบนี้ก็ได้
ทุกๆอย่างที
อโลอโลคือ่โคเวเลนต์นะคะ
เขาพอจะทำได้มันเลยทำให้เราเห็นความธรรมชาติที่เป็น basic ที่
เกิดจากพันธะอโลหะรวมกับอโลหะหรือ
มนุษย์ควรจะมีที่เราอาจจะไม่ได้เห็นบ่อย ครับ
โลหะกับกึ่งโลหะ
มุมมองในด้านของยูทูบเบอร์บ้างดีกว่า
นะคะ โลหะกับกึ่งโลหะแล้วก็จะมีบาง
วันนี้เชื่อว่าน้องๆหลายคนที่เข้ามาร่วมฟังเสวนาในครั้งนี้นะคะมีหลายคนที่อยากจะเริ่มเป็นยูทูบเบอร์
โลหะบางชนิด ที่สามารถรวมกับอโลหะได้ก็อย่างเช่นแอมโมเนียม มีโคบอลต์
แต่อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นยูทูบเบอร์ของพี่เบนซ์เนี่ย
โอเค ทีนี้เวลาที่เราอธิบายเรื่องของ
เริ่มต้นจากการตัดต่อคลิปเองหมดเลยถูกต้องไหมคะ
การเกิดพันธะเนาะ
เราต้องมีพื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าในเรื่องของ
ด้วยความที่พันธะเนี่ยมัน
ทำงาน
วิดีโอต่างๆ
เป็นเรื่องที
ใช่ครับผม่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะ
เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้แล้วก็เข้า
ค่ะ
ก็การถ่ายทำทั้งหมดในเคสของเราก็คือการเดินทางคนเดียวถ่ายทำคนเดียวฮะ
ใจ ได้ค่อนข้างที่ใช้คำว่าอะไรมโนเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยกำหนดเป็นสูตรแบบจุดออกมานะคะเพื่อให้มันง่ายต่อการศึกษาเรื่องของพันธะ
แล้วก็การตัดต่อทุกอย่างการตัดต่อภาพยนตร์ทำเองทุกอย่าง คนเดียวครับ ก็ ในการ ถ่าย
อันนี้ครูก็พูดไปแล้วนะคะสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิส
ต่างๆอาจจะต้องพยายามบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็เดินทิ้งไกลนะฮะแล้วก็
ใครจำได้บ้างว่าพูดไปว่ายังไงบ้างเนี่ย
หันกลับมามองว่ายังอยู่เปล่าวะ
สูตรแบบจุดของลิวอิสนะคะเป็นการใช้จุดแทน
แต่ยังอยู่นะฮะไม่เคยหายแต่อาจจะหายสักวันนะฮะ
ทิ้งบัตรประชาชนไว้ไหมคะ
จำนวน
ทิ้งบัตรประชาชนผมว่าหายคู่
วาเลนซ์อิเล็กตรอน ใช่ไหมใช้จุดแทนจำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนหรือพูดง่ายๆใช้จุด
ก็เราอาจจะเหนื่อยหน่อย โดยที่แบบแต่
จำนวนจุดก็คือหมู่นั่นเองนะคะ
หลายๆครั้งที่เราทำด้วยความ
สังเกตหมู่ที่ 1จะมีอยู่1จุด
บางคนอาจจะมองว่ายากลำบาก แต่ด้วยความเรียวในอารมณ์นั้นบางทีเราอาจจะเดินไปจุดนู้นแต่เรา
นะ เพราะว่ามันอยู่หมู่ที่1ก็คือวาเลนซ์ของมันเป็น 1 ใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่เคยเดินเราตั้งกล้องไว้ก่อนแล้วเราก็เดินไป
ยกตัวอย่างเช่นโซเดียม Na
แล้วเราก็ค่อยกลับมาเก็บก็ได้ก็คือ
เลขอะตอม 11จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 2 8 เท่าไหร่
สนุกกับ ที่เราทำเพราะเราไม่ได้ถ่ายทำตลอดทั้งวันอยู่แล้ว มันก็แบบมันสวยจริงๆนะการที่เราไม่เดินผ่าน
ปรัชญา โซเดียมจัดได้เท่าไหร่ลูก
ไม่ได้นะเราเป็นคน ข้างในเฟรมกล้อง
ปรัชญาอยู่ไหม
ในเฟรม
อะไรนะครับ
Na โซเดียม 11 จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เท่าไหร่ จัดแบบหลัก
282
พอสมควร
11 28 282 282ได้เท่าไหร่เนี่ยรวมที่
อย่างที่ในการถ่ายทำมันก็เลย
ใช่ไหม
ส่วนหนึ่งการถ่ายทำส่วนหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
พอ
ต้องเท่าไหร่
เกิน
เกิน จัดมาได้เท่าไหร่เลย
แทบจะเรียกว่าเสพติดนะขนาดถ่าย
เป็น28นะคะ
เสียงเนี่ย
281
ใช่281ใช่ไหมคะทีนี้มาดูหมู่2บ้าง หมู่ที่2นะคะหมู่ที่2ก็จะมี2จุดเนื่องจากมันมี2วาเลนซ์ของมันก็เป็น2หมู่3 3จุดหมู่4 4จุดหมู่5 5จุดโอเคไหมหมู่6 6จุดหมู่7 7จุดและหมู่8 8จุดนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูต่อพันธะโควาเลนต์ พันธะโควาเลนต์เกิดจากการแชร์อิเล็กตรอน การใช้อิเล็กตรอนร่วมกันคำว่าแชร์แชร์ก็หมายความว่าต่างคนต่างแบ่งให้กันในจำนวนที่เท่ากัน หารมีเท่าไหร่ก็หารเท่านั้นให้มันเสมอกันให้มันเท่ากันหมดนะคะให้มันเท่ากันหมดนั่นเอง เรามาดูการเกิดพันธะโควาเลนต์เขายกตัวอย่าง แก๊ส F2 นะคะ เขายกตัวอย่างการเกิดพันธะโควาเลนต์ของ
รู้เรื่องได้คือ
F2 เรามาดูนะคะจุดตัวนี้ก็คือ จำนวนวาเลนซ์อิเล็กตรอนเห็นไหมฟลูออรีนอยู่หมู่ที่7มันก็จะมี7จุดใช่ไหมคะฟลูออรีน2อะตอมมันก็จะมี อย่างละอะตอมก็จะมีอยู่ทั้งหมด7จุด ทีนี้ถ้านักเรียนดูการเกิดพันธะของมันนักเรียนจะเห็นว่า
จะเลือกเรา
ในแต่ละหมู่ในแต่ละธาตุนั้นน่ะ การปรับตัวของมันในการเกิดพันธะครูบอกแล้วว่ามันจะต้องปรับตัวให้เหมือนหมู่อะไรนะ หมู่อะไรนะ
ต้องเท่าไหร่คะถึงจะเกิดรายได้
จำได้ไหม
ว่าน้องๆอาจจะเริ่มต้น
ใครดีพัชรีพัชรีอยู่ไหมนี่
เริ่มต้นยอดวิวหลัก
พัชรีค่ะ
ครับแต่จะเอา ได้
พัชรีคาริน
เรื่องราวมันควรจะมี
พัชรีหนึ่ง
ได้แต่ว่าผมว่า
ปินวรัตน์ดอกจันไว้ก่อนนะพัชรี ปินวรัตน์ใจแจ้ง
อาจจะไม่ต้องรอเคาน์เตอร์
ปินวรัตน์หนึ่ง
เป้าหมายที่สองก็คือ
ไหนอยู่เนาะ
ที่ในการสร้างแล้วก็เป้าหมายที่สามก็คือ
นักเรียนเงียบมาก
ถามสปอนเซอร์ขำๆนิดนึงพี่เคยมีสปอนเซอร์แบบว่าแปลกๆติดต่อเข้ามาบ้างไหม
ยังไม่อยากเล่าเลย
ยกตัวอย่าง
ประกายแก้วอยู่ไหมคะ
แบบว่าแปลกๆจังมันไม่เหมาะกับเราเลยอย่างเงี้ย
ประกายแก้วอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ประกายแก้วครูเคยบอกว่าธาตุเวลามันเกิดพันธะเคมีเนี่ยจุดประสงค์ของมันก็คือมันต้องการปรับตัวให้เหมือนธาตุหมู่อะไรนะ ที่อยู่ในธรรมชาติ
หมู่ 8อะค่ะ
หมู่8ถูกต้อง หมู่8ก็คือทำให้วาเลนซ์ของมันครบ8 ถูกต้องไหมคะ
เราก็ต้อง
ทีนี้การเกิดพันธะของฟลูออรีน2ตัวเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละตัวมันมีอิเล็กตรอนแค่7มันขาดอีกเท่าไหร่จะครบ8 มันขาดอีกเท่าไหร่ลูกจะครบ8
และแน่นอนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะกว่าจะมาถึงใน EP
ขาดอีกเท่าไหร่คะ
ที่28แล้วค่ะถูกต้องไหมคะ
ขวัญจิรา
อาจจะลง 30
หนึ่ง
นะคะไม่รู้นะคะกว่าจะมาถึง
มันขาดอีก 1 นะคะ
EP ที่ 30 ในเรื่องคอนเทนต์นอกจากกว่า 220,000 แล้วเนี่ยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างคะ
มันขาดอีก 1จะครบ 8 แต่พันธะโคเวเลนต์มันจะต่างกับไอออนิกตรงที่ โควาเลนต์จะต้องมีการแชร์คำว่าแชร์ก็คือให้เขาไปเท่าไหร่
ก็มากมายนะอุปสรรคที่มีทั้งหมดนะ
ค่ะ
เพราะว่า เรา
ให้เขาไปเท่าไหร่เราก็ต้องรับจากเขามาเท่านั้นนะคะให้เขาไปเท่าไหร่เราก็ต้องรับกับเขามาเท่านั้นเพราะฉะนั้นจากฟลู
เริ่มจากการไม่ได้ตั้งเป้าก่อนนะพอเราไม่ได้ตั้งเป้าแล้ว พอมันไม่ตั้งเป้ามันก็จะมีแต่ยอดขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่า
ออรีนเนี่ย F กับ F นักเรียนจะเห็นว่าเขาขาดอยู่
ถ้าเราเดือนนี้เราควรจะยอดอะไรเท่าไหร่
ขาด 1 อิเล็กตรอน
เราควรจะมีอะไรบ้างเหมือนทุกคนก็เห็นว่าถ้าอายุ 30ก็ต้องมีบ้านมีรถ
เพราะฉะนั้นฟลูออรีนในอะตอมเนี้ยก็จะต้องไปขอ
ผมเป็นคนประเภทที่ถ้าถึง 30แล้วจะไม่รู้ตัวเองจะมีอะไรบ้าง
จากฟลูออรีนอีก1 อะตอม นะคะ คำว่าขอก็คือต่างคนก็ต้องต่างให้คือแชร์กันเห็นไหม
นะ ก็ ทีนี้พอเราเห็นโค้ด พัก
เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะฟลูออรีน 1อะตอมตัวนี้ก็ต้องไปขอ
มันเลยเป็นอุปสรรคบวกหมดเลยครับ
พูดถึงในเรื่องของการคอมเมนต์บ้างดีกว่าค่ะ
เอา 1 อิเล็กตรอนจาก
แน่นอนว่า
ฟลูออรีนที่มาเกิดพันธะด้วย
พี่แบงค์ต้องเจอคอมเมนต์ที่อาจจะรู้สึกเหมือนโดนบูลลี่สมัยที่บูลลี่
นะคะมันก็จะทำให้เกิดเป็นพันธะ เดี่ยว
บ่อยมากเล็กๆน้อยๆก็เจออุปสรรคมาถึงไหนแล้ว
1พันธะเกิดขึ้นก็คือมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ1 คู่
ในการรับมือยังไงบ้างคะ
นะคะ ต่างคนต่างขาด 1เพราะฉะนั้นในเมื่อเธอขาดฉันก็ขอเธอ1ตัวแล้วฉันก็ให้เธอไปด้วย 1ตัวนะคะ
ช่วงแรกเรา จำไม่ได้เหมือนกันนะผมก็งงๆ เห็นแล้วเรา ไปฟัง
จำไว้ว่าขอไปเท่าไหร่ก็ต้องให้เขาไปเท่านั้นเช่นกันนะคะ
เขาว่าเรา เขา เฮ้ย เดียว
อันนี้ขาด1เพราะฉะนั้นต้องขอจากเขา 1ขณะเดียวกัน
เดียว พูดอะไรของมึงวะ
เขา
อะไรเงี้ยต่างๆนะ
ก็จะต้องเอาจากเราไป 1 เช่นเดียวกันนี่คือคำว่าแชร์แชร์ก็คือต้องเท่ากัน
แล้วก็งงว่าคนนี้อะไรดู อะไรเรา งงแล้วเราค่อยมาคิด
นะคะต้องเท่ากัน
แก้ไขดีกว่าว่า
ดังนั้นเมื่อฟลูออรีนอะตอมเนี้ยไปขอ
เอ๊ะ เขาพูดแบบนี้กี่คนนะใน
จากฟลูออรีนอีกอะตอมหนึ่ง 1 อิเล็กตรอนตัวมันเองก็จะต้องให้เขาไป
เราดูแล้วก็ส่องคลิปนั้นคลิปนี้คน เราก็โชคดีมากขนาดไหนนะที่
ทีนี้เราลองมานับนะว่าจำนวนวาเลนซ์หรือจำนวนจุด
วิดีโอของเรามันเป็นเชิงบวกเราไม่ ได้แกล้งคน
ครบ 8หรือยัง
เราไม่ได้ให้ร้ายอะไรเรา
นะคะ เดิมเนี่ยมันมีอยู่
พูดแค่สิ่งที่อยู่ในหัวเราเราพูดแค่ว่าเราเห็นอะไรเรามีความสุขจังเลยเราไม่ได้บอกว่าใครที่ไหนที่ไหนนาทีไม่เคย
7 ใช่ไหม พอมันไปเกิดพันธะเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนที่
ตัดสินใครนะครับใน เราตัดสินแค่ตัวเองอย่างเดียว
เอามาร่วมพันธะกัน
ในวิดีโอแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
เวลาเราจะนับจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดเราก็นับรวมอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วย
เราทำถูกที่โชคดีแล้วที่มี จำนวนคอมเมนต์แบบนี้น้อย
เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้ครบ 8 ตามกฎออกเตตแล้ว
แล้วเราก็รู้สึกว่า เขา ก็คงอยากจะระบายอะไรของเขามันเราห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วเป็น
นะคะกฎที่ทำให้
ของพูดแบบภาษาอังกฤษหลายๆคนมาพูดกัน
ธาตุแต่ละชนิดปรับตัวเหมือนหมู่ 8นะคะที่ครูเคยบอกไปเพราะฉะนั้นตอนนี้อิเล็กตรอนของฟลูออรีนอะตอมแรก
ก็เราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ ก็ เราจะจัดการอะไรกับคอมเมนต์บูลลี่ได้ล่ะจัดการอะไรไม่ได้เราแค่บอกข้อจริงไป
ครบ 7 ไอ้ครบ8 แล้ว มาดูอะตอมตัวนี้บ้างนะคะอะตอมที่2 บ้าง
ใช่ สบาย
อะตอมที่2 ของเราเนี่ยฟลูออรีนเดิมมันก็จะมีอยู่
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจเกิน5
7จุด
นาที
พอมันเกิดการแชร์อิเล็กตรอนหรือเกิดเป็นพันธะโคเวเลนต์เนี่ย
ใช้ชีวิตเบาๆใช่
มันก็ได้เพิ่มมาอีก 1นะคะทำให้มันครบ 8เช่นเดียวกันเรามานับเวลานับ
เป้าหมายในการทำช่องที่วางไว้อะตอนนี้สำเร็จไปถึงขั้นไหนแล้วในมุมมองของพี่
ก็เหมือนเดิมค่ะ เราจะนับรวมอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยนะคะอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8ครบ8เช่นเดียวกัน
ตอบไม่ได้เลยเพราะว่า มัน ผมไม่แน่ใจว่าไปได้แค่นี้หรืออะไรนะแต่ผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่เคยตั้งเป้าหมาย เพราะว่าผมชอบทำให้
นะคะเพราะฉะนั้นแบบนี้มันจะสามารถอยู่ในธรรมชาติได้นะคะก็คือมันจะ
ทุกอย่างมันไกลไปก่อนนะ เพราะผมเคยตั้งไว้ไกลๆแล้วผมเสร็จแล้วแล้วผมทำได้แล้วผมรู้ว่ามันเป็นไปนะ
win-win ทั้งคู่ อะตอมหนึ่งก็ครบ 8 เรียบร้อยแล้วอีกอะตอมหนึ่งก็ครบ8เช่นเดียวกัน
ผมว่าการที่เราทำอะไรได้อย่างหนึ่งแล้วมันสำเร็จไปแล้วนะ
นะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของอิเล็กตรอนในแต่ละตัว
มันเท่ากับ ไม่อยู่ในโลกนี้แล้วก็ได้
นะคะมันก็มีชื่อของมันนะชื่อของมันน่ารักด้วย
ให้โอเคกับการเสพสุขหลังจากทำสำเร็จ
นะคะ ถ้าเป็นอิเล็กตรอนที่ใช้ในการสร้างพันธะเนี่ย
ผมไปตั้งมันไว้ไกลๆผมก็เห็นมันไว้ไกลๆก่อน แล้วผมก็จะได้อยู่ยาว ครับ
ก็คือ1 ตัวมันจะเป็นของฟลูออรีน
ในอนาคตนะคะมีแผนที่จะเพิ่มช่องทางการเผยแพร่ประสบการณ์
ตัวที่ 1อีก 1ตัว
อื่นเข้ามานอกจาก YouTube แล้ว
ก็จะเป็นฟลูออรีนอีกตัวหนึ่งที่มาเกิดพันธะกันเห็นไหมมันจะแชร์อย่างละเท่าเท่ากัน
Facebook แล้วเขียนหนังสือแล้วพี่เบน
ก็ ชอบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรนะเขียนหนังสือก็
อิเล็กตรอนที่เอามาใช้ในการแชร์เพื่อเกิดพันธะ เราจะเรียกมันว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ
ความจริงก็คิดว่าเขียนได้นะ แต่ว่า ผมว่าผมอาจจะต้องแบบเจออุบัติเหตุต่างๆมากเลยเมื่อก่อนเราก็เลยชอบทำเขียนเขียนตลกว่าคือมันเที่ยวไม่ได้แล้วไง
โอเคไหมคะเราจะเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ส่วนอิเล็กตรอนที่เหลือที่ไม่ได้ใช้ร่วมพันธะ
เที่ยวไม่ได้แล้ว
เออมันเป็นอารมณ์เที่ยวไม่ได้แต่แบบแต่เที่ยว
ค่ะ
ตัวนี้
ในใจอ่ะ
ตัวนี้
อ่าแต่ว่า
ตัวนี้
ในการเขียน
แล้วก็
ผมรอจังหวะแบบบาดเจ็บก่อนแล้วค่อย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เราจะเรียกมันว่าอิเล็กตรอน
เราก็เลยแบบใช้ทุกนาทีให้มันคุ้มค่าก็วางแผนไว้ว่าเออจะเขียนหนังสือนะแต่ว่าจะรอเดี๋ยวต้องมีแหละ
คู่โดดเดี่ยว ก็คือมันอยู่เป็นคู่แล้วก็มันก็โดดเดี่ยว
อยากให้จบขั้นนั้นเลย
ไม่มีการ เอามาใช้ในการร่วมพันธะเราก็เลยเรียกว่าอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว
มันจะมาง่ายกว่านะคะผมมีโอกาสได้เจอพี่เบน
นะคะ
ในหนังสือที่เขียน
จากการเกิดพันธะตรง
อ่าครับ
จะได้เผยแพร่ต่อไปนะคะ
นี้ก็สรุปได้ว่ามี
แน่นอนว่าน้องๆที่อยู่ในห้อง
อิเล็กตรอน
เสวนาของเราในครั้งนี้นะคะอยากจะเริ่มต้นเป็นยูทูบเบอร์
คู่ร่วมพันธะ กี่คู่
เราจะค้นพบตัวเองได้ยังไงคะว่าเราอยากเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่าหรือเราอยากจะทำจริงหรือเปล่าเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราทำ
เนี่ยอันนี้มีกี่คู่ สุกัญญา คู่ร่วมพันธะมีกี่คู่ ในการเกิดพันธะของธาตุของสารประกอบนี้
ชอบ พี่เบนเนี่ยค้นหาว่าตัวเองชอบเที่ยวเริ่มต้นจากการเดินทางเที่ยวเลยเด็กๆบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้อยากทำ
สุกัญญาใจเรื่อง ถูกไหมคะ
อยู่ค่ะ
อะไรอยากเป็นอะไรแค่เห็นว่ายูทูบเบอร์กำลังมาแรงก็อยากจะเป็นละอยากจะแนะนำอะไรน้องๆบ้าง
มีกี่คู่ลูกอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ มีกี่คู่คะ
ก็
คู่ร่วมพันธะของเรา
ว่า ยูทูบเบอร์ท่าน
สอง
ไว้มากที่สุดนะ
ค่ะ
แต่ว่าเราลองค้นหาสิ่ง
คู่คำว่าคู่ก็คือมี 2ใช่ไหมคะถ้าเธอบอก2 คู่มันต้องมี
passion ของเราในช่วงอายุนั้นก่อน
4อันนี้มันมีอยู่2 อิเล็กตรอนแสดงว่ามันมีกี่คู่
แล้วพอเราค้นพบมันแล้ว อาจจะยังไม่ชัดนะเราก็ต้องทำ
หนึ่งคู่
ก็จะมีอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ 1 คู่
ลงมือทำมันเลยโดยที่เรา ยังไม่เก่งด้วยซ้ำเพราะว่า
ก็คือคู่นี้ นะคะ 1 คู่
โลกมัน เปลี่ยนไปไวมากก็
ส่วนอิเล็กตรอนคู่ โดดเดี่ยวมีทั้งหมด
คนทำก่อนก็อาจจะได้ก่อนหรือคนที่กล้าแสดงออกก็อาจจะ
กี่คู่ ชนกพร
สำเร็จก่อนต่างๆนะครับก็คิดว่า
อิเล็กตรอนชนกพรอยู่ไหม
การจะสำเร็จหรือทำอะไรสักอย่างนะฮะ
ฮัลโหล
ไม่ควรเอาเป้าหมายของคนอื่นมา
ชนกพรปนปือ อ๋อชนกพรไม่เข้ามา
ไว้อยู่ที่ปลายทาง เราอาจจะเลือกทำสิ่งที่ตัวเองชอบนะอาจจะเป็นเรื่องอีเวนต์ที่สุดซึ่งเป็นสิ่ง
ชนทิชาค่ะชนทิชาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ที่
ชนทิชาอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่ไม่ได้ใช้คู่ไม่ใช่ใช้ร่วมพันธะมีทั้งหมดกี่คู่
คน จะ ค้นพบตัวเองได้ยากมากฉะนั้นเราควร สื่อสารทำสิ่งหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราชอบจริงๆออกมา
รวมทั้งหมดที่เราทำ มีเท่าไหร่ลูก
หกค่ะ
ในมุมที่จริงใจที่สุดเพราะว่าทุกวันนี้
มี6 คู่เก่งมากนะคะมีอยู่6 คู่ นะคะ
คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงได้
โอเค นี่คือตัวอย่างของการเกิดพันธะโควาเลนต์นะคะตัวอย่างของการเกิดพันธะโควาเลนต์
ผมคิดว่า ส่วนใหญ่มาจาก ความ จริงใจในผลงาน
ทีนี้เรารู้แล้วว่าการเกิดพันธะโควาเลนต์มันเกิดจากการแชร์อิเล็กตรอนก็คือให้เขาไปเท่าไหร่
ไม่ว่าจะเป็นความตลกของเขาหรือว่าความ อบอุ่นหรือว่าความ
ตัวเองก็รับ จากเขามาเท่านั้นทีนี้เราจะมาดูชนิดของมันบ้างนะคะ
ดุร้ายหรืออะไรก็ได้อะไรต่างๆที่เขาสื่อสารออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นของจริงคน
ชนิดของพันธะโควาเลนต์นะพันธะโควาเลนต์มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิด
ก็จะดู วิดีโอหนึ่งนานๆได้ก็เพราะว่า อาจจะเป็นของจริงในมุมมองที่เขาเชื่อ
นะ มีอยู่ทั้งหมด 3ชนิดก็คือ
ครับ
ในช่วงนี้นะคะอยากให้พี่เบน
คิดตามจำนวนอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะนะคะพันธะโควาเลนต์ชนิดที่1ก็คือพันธะเดี่ยว
ให้กำลังใจสำหรับใครที่อยากออกเดินทางตัว
พันธะเดี่ยว
ก็สำหรับคนที่
นะคะพันธะเดี่ยวหมายถึงอะไรเป็นพันธะ
อยากจะออกเดินทางเลยและอยาก ไม่กล้านะครับ
โควาเลนต์ที่มีการใช้อิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ 1 คู่เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้เลยเนี่ยเห็นไหม
หรือไม่ก็ ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าจะออกเดินทางคนเดียวเพื่ออะไร ก็
มันมีอยู่1คู่เพราะฉะนั้นตัวนี้จัดเป็น
อยากจะ แชร์ประสบการณ์ดีกว่าครับ
พันธะเดี่ยว
ให้เรียกว่าแนะ
นะจะเป็นพันธะเดี่ยวเพราะมันมีอยู่คู่เดียว
ก็อยากรู้อาจารย์ว่าคือ
แต่ถ้า
มันก็เป็นเหมือน
มันมีการใช้อิเล็กตรอนสองคู่
อาหารจานใหม่ครับว่า
เราจะเรียกมันว่าพันธะคู่
ถ้าคุณเป็นนักลองมันก็จะได้กินอาหารที่แปลกขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณไม่กินนักลองคุณชอบกินอาหารกะเพราไก่ไข่ดาว
หรือ double bond นะคะก็คือพันธะคู่ แล้วก็ถ้ามีการใช้อิเล็กตรอนสามคู่เราจะเรียกมันว่าพันธะสาม
อยู่บ้านจานเดียวถ้าคุณ happy แล้วคุณก็
หนึ่งคู่สองอิเล็กตรอน
happy เดิมไป
สองคู่สี่อิเล็กตรอน
ถ้าคุณ อยากเดินทางเพื่อหาจานใหม่ๆ
สามคู่หกอิเล็กตรอน
บ้าง
ทั้งหมด
บางครั้งก็ต้องเบื่อทำอะไร
จำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมด